กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ผมมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธาน2เรื่องครับเรื่องแรกเป็นฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนไร้สัญชาติและคนไร้รัฐครับท่านประธานครับตามพรบสัญชาติฉบับที่4 2551นะครับ เป็นกระบวนการแก้ไขปัญหาที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นประชาชนแล้วก็ส่วนราชการปัญหาคืออย่างนี้ครับท่านประธานครับ คนที่รอคอยการพิสูจน์สิทธิ์นะครับเพื่อที่จะขอรับสัญชาตินะครับตอนนี้มีอยู่ 800,000 คนนะครับแล้วก็คนไร้ แรงงานข้ามชาตินะครับซึ่งอาจจะมีลูกอยู่ในประเทศไทยมาเกิดในประเทศไทยนะครับนี่ 2.5 ล้านคนนะครับผู้ลี้ภัยครับแสนกว่าคนนะครับคนไร้รัฐอื่นๆที่มีปัญหาก็ประมาณ 80,000 คนซึ่งคนเหล่านี้อยู่ในการคุ้มครองของกฎหมายฉบับนี้นะครับปัญหาคือว่าการดำเนินงานนะครับใช้กลไกปกติคือฝ่ายปกครองนะครับปลัดอำเภอซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือว่า1บุคลากรน้อย2อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องใช้ร่วมกับหน่วยงานปกตินะครับไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ข้อเสนอของเครือข่ายประชาชนที่มาร้องที่ผมนะครับท่านประธานก็คือว่าอยากให้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องสัญชาตินะให้ตั้งโครงสร้างการบริหารจัดการพิเศษออกมาแยกออกจากฝ่ายปกครองหรือปลัดอำเภอที่รับผิดชอบโดยปกตินะครับแล้วก็สนับสนุนงบประมาณ เครื่องไม้เครื่องมือที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ทันต่อ พี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนนะครับโดยกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับซึ่งในส่วนของกรรมาธิการความมั่นคงและกิจการชายแดนนะครับผมเข้าใจว่ามีข้อสรุปไปแล้วนะครับว่ากระบวนการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยคือรัฐบาลจะต้อง สนับสนุนเรื่องของงบประมาณเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ตั้งกลไกพิเศษโดยกระบวนการ มีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง2มหาวิทยาลัยที่ดำเนินการเรื่องนี้3ก็คือเรื่องขององค์กรภาคเอกชน NGO ที่ทำงานเรื่องนี้และมีประสบการณ์นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกระบวนการที่จะสามารถแก้ไขคลี่คลายปัญหาในเรื่องนี้ได้รวดเร็วครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ